ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่าน สำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อาการป่วยไข้ไม่สบายผมยังเป็นปกติ เมื่อเช้านี้หมอให้น้ำเกลือเป็น หนึ่งพัน ซีซี แต่ว่าอาการทางร่างกายยังโรเรอยู่มาก วันนี้ถ้ามีการข่าวเสลดแกรม เอ็ม ไอ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะยังอยู่ในระหว่างการป่วยไข้ไม่สบายแต่ก็พูด วันนี้ก็ขอเล่าเรื่องความบ้าของผมต่อไป แต่ว่าวันนี้จะเป็นการบ้าเรื่องแร่ยูเรเนียม ความจริงแร่ยูเรเนียมนี่ผมก็ไม่เคยสนใจ ว่าในประเทศไทยยังมีหรือไม่มีแต่ความจริงทรัพยากรต่างๆเนี่ยผมไม่เคยสนใจเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทำจิตมีกังวล แต่ว่าถ้ามีอะไรกระทบใจเข้าหน่อยหนึ่งใจมันก็รู้ของมันไปเอง อาการอย่างนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่าเราดีเลิศประเสริฐแล้ว ความรู้สึกหรือว่าคำว่าทิพยจักขุญาณ ที่เราได้ได้กันนี่มันเป็นเศษผงผงเล็กๆที่พระอรหันต์ท่านได้เท่านั้น แต่ก็ยังดีสมัยว่าเราจะมีความรู้อย่างเป็ด เป็ดสำหรับเป็ดที่บินได้เดินได้ดำน้ำได้ ว่ายน้ำได้ ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติก หรือว่าเป็ดที่เขาทำหลอกไว้ ยังไงยังไงก็จะรู้จักคำว่าเดินไปยังไง ว่ายน้ำไปยังไงดำน้ำ ดำน้ำไม่หมดตัวจุ่มแค่หัวก็ถือว่าเป็นการดำน้ำ บินก็ได้ถึงบินสูงไม่ได้ก็รู้จักการบิน ร้องเสียงจะไม่ดังก็จะรู้จักการร้อง ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกหรือเป็ดเป็ดปูนพลาสเตอร์เป็ดปูนซีเมนต์ หรือเป็ดแกะสลักด้วยไม้ซึ่งใช้อะไรไม่ได้เลย รวมความการฝึกทิพยญาณของพวกเรา ค่อยๆทำไปอย่าประมาทจงอย่าคิดว่าความดี เราดีเสียแล้วนี่ไม่ถูกต้อง ถ้าว่าท่านจะถามว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้ยังไง ความจริงผมอยากจะพูดให้ฟัง อยากจะปรารภความจริงว่าพวกท่านเนี่ยบรรดาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเก่งกว่าผมมาก การฝึกวิชานี้มาจากหลวงพ่อปานแต่ความจริงวิชานี้จริงๆนะครับ ผมเริ่มได้มาตั้งแต่ปศตั้งแต่อายุเจ็ดปี เจ็ดปีเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นมันจะถูกต้องตรงความตามความเป็นจริง แล้วก็ไปนอนบ้านไหนคืนแรกจะพบว่าคนบ้านนี้ตายไปแล้วกี่คน แล้วทรัพย์สมบัติมีที่ไหนอะไรบ้างที่มีความสำคัญ แต่ที่รู้นี่ผมก็ไม่ไม่ทำให้รู้มันรู้ขึ้นมาเฉยๆสำหรับคนตายเวลากลางคืนเขามาแสดงตัวให้ปรากฏ เขาก็บอกเขาชื่อนั้นชื่อนี้เป็นอะไรกับเจ้าของบ้าน แล้วก็บอกฐานะความเป็นอยู่บอกทรัพย์สินที่เขายังให้ไว้ไม่หมดลูกหลานยังไม่ทราบบอกให้บอกด้วย นี่มันก็เป็นความรู้สึกแต่ว่าถ้าคนที่ตายไปแล้วเขาแสดงภาพให้ปรากฏ ผมก็ไม่ทราบว่าได้มาจากอะไร แต่เหตุที่เพิ่งทราบในชาตินี้คือว่าท่านแม่บังคับให้ภาวนาว่าพุทโธก่อนหลับ ก่อนที่จะหลับจริงๆอย่างน้อยแต่ว่าให้ท่านฟังสามครั้ง และต่อมาเมื่อโตขึ้นมาแล้วเป็นพระ ผมก็ใช้อารมณ์สมาธิแบบหนึ่ง คือว่าผมจับพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ที่เราก็มีความพอใจ นั่งก็ดีเดินก็ดีนอนก็ดียืนก็ดีเห็นอยู่ในอกเสมอ เวลาเดินไปไหนผมก็บังคับให้จิตเห็นภาพพระพุทธรูปในอก ไม่จะไปไหนทำอะไรก็ตามถ้าว่างจะภารกิจนิดเดียวจิตผมก็เห็นภาพพระพุทธรูปในอก แล้วต่อมาก็เห็นพระพุทธรูปในสมองอีกองค์หนึ่ง ก็เห็นไว้เป็นปกติตอนนี้มีความสำคัญว่าถ้าใครก็พูดอะไรขึ้นมา ภาพนั้นจะปรากฏกับจิตทันที ถ้า ถ้าท่านจะถามว่าตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ การเห็นภาพพุทธรูป ก็ตั้งเวลาผมตั้งเวลาไว้เฉพาะที่ว่างว่างจากการงานต่างๆของจิตผม มันเห็นเป็นอัตโนมัติ ถ้าว่างจากภารกิจอย่างอื่นมันจะเห็นภาพพุทธรูปเข้ามาทันที ถ้าเดินไปไหนอันนี้บังคับจริง บังคับเลยเห็นตลอดเวลาจนกว่าจะเข้าถึงที่ การทำอย่างนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึกตามเสียงเขาพูด ใครพูดว่ายังไงแล้วก็สงสัยบางทีไม่สงสัยเห็นภาพนั้นเลย อันนี้ก็เป็นมาตั้งแต่เด็กจากเด็กถึงความเป็นพระ แต่ก็จงอย่านึกว่าเลิศหรือประเสริฐอย่างครับเป็นชั้นอนุบาลเท่านั้น ความดีนี้มันจะสลายตัวเมื่อไรก็ไม่ทราบ และต่อมาเรื่องนี้พูดของแร่ยูเรเนียม ผมก็จำพศไม่ได้ ถ้าจำได้ก็ไปถามเจ้ากรมเสริมท่านดู ว่าพศเท่าไรก็ไม่ทราบ ท่านเอาถ้อยคำของพระองค์หนึ่ง มาบอกว่าที่ลำปางมีแร่ยูเรเนียม ท่านก็แผนที่มาให้ดูไอ้เรื่องแผนที่แผนทางเนี่ยผมไม่เข้าใจในมันเลย ผมไม่สนใจ ก็เลยบอกท่านว่าเอางี้ก็แล้วกันพอท่านพูดความรู้สึกมันก็เกิด ว่าที่ภูเขาลูกนี้มันมีสองจุด แต่ว่าสองจุดนี้มีปริมาณไม่สูงแต่อยู่ตื้นถ้าเจาะขุดลงไปจะจะไม่ลึก ถ้าเอาเครื่องวัดไปทางเครื่องบินเครื่องวัดจะสั่นมาก เพราะมันอยู่ตื้น อีถึงจุดนี้ปริมาณมันมากเกรดเหมือนกัน แต่มันอยู่ลึกเครื่องวัดเข็มจะสั่นน้อยๆผมก็ไม่รู้เขาว่าจะเป็นอะไรความรู้สึกมันบอกเป็นเข็มๆ ผมบอกท่านแล้วผมก็ไม่เช่นแน่ใจเลยแต่ว่าผมมั่นใจว่าความรู้สึกเป็นยังไงผมบอกตามนั้น ผิดก็ผิดถูกก็ถูกผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหก ผมนึกว่าท่านเจ้ากรมเสริมท่านจะไม่ไป รุ่งขึ้นตอนเย็นท่านกลับมาบอกไปแล้วครับ แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆผมก็เลยมีความมั่นใจว่าโอ๋หนอ ความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานนี่มีคุณมีประโยชน์มาก ต่อมาก็คุยกันถึงเรื่องแร่ยูเรเนียมมีที่ไหนบ้าง ผมก็เรียนที่ว่าเอางี้ดีกว่ารู้แค่นั้นยังไงเราก็ทำไม่ได้ เพราะเราจะไม่ทราบว่าใครที่แร่ยูเรเนียมเข้ามาได้ต่อมากลับมาถึงวัด เรื่องต่างๆนี่คุณทั้งหลาย ถ้ามันสะดุดนิดเดียวจิตมันมีสภาพจำ มันจิตจำมันได้ผมนั้นเลิกจำแต่มันจะจำของมัน ก็เป็นอนุว่า เมื่อมาถึงวัดอารมณ์เดิมยังมันมันค้างอยู่ พออารมณ์สงัดใจสบายไม่ใช่นั่งสมาธินะครับ คือนั่งเล่นเล่นลมพัดเย็นเย็นใต้ต้นสะตือ ก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าแร่ยูเรเนียมมีที่ไหนบ้าง เวลานั้นมันมีความรู้สึกเฉพาะจุดใหญ่ๆจริงๆปริมาณสูงมาก มีถึงสิบหกจุดในประเทศไทย แล้วก็ทราบอารมณ์จิตก็บอกเหมือนกันประจุดย่อยๆยังมีเยอะ แต่ก็เลยขี้เกียจจะรู้ ถ้ารู้ไปมันก็แค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร คือคำไม่มีประโยชน์หมายความผมไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมเอามาไม่ได้ และคนไทยที่มีความสามารถผมก็ยังไม่ทราบว่าใครแต่ต้องมีแน่ ปีนั้นจำได้ปีที่รู้หนัก ที่รู้ว่าแร่ยูเรเนียม มีมากคงจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบหกหรือมั้ง ผมจำประจำวันเวลารู้ไม่ได้ไม่ได้จำแต่ว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในกรุงเทพ ผมก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคิดว่า ในประเทศไทยนี่มีใครบ้างไหม ที่เขามีความสามารถเรื่องแร่ยูเรเนียม ถ้ามีก็จะดีมาก ความจริงผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะพบคนที่มีความรู้ความสามารถ เรื่องเอาแร่ยูเรเนียมขึ้นมาใช้ และนึกในใจว่าถ้ามีจริง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลใจบุคคลนั้นมาพบภายในสามวัน แต่ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์วันที่สาม ผมก็นอนเล่นลมพัดเย็นๆใต้ต้นสะตือเหมือนกัน เวลานั้นกระแสไฟฟ้ามันก็มีดอกแดกดอกแดก กลางวันเขาก็ไม่ค่อยจ่ายจ่ายกลางคืนเป็นต้น แล้วก็กำลังกระแสไฟฟ้าก็น้อย เราก็ต้องไปพักอาศัยลมธรรมชาติ โคนต้นไม้ไปสบาย ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณจะไม่ถึงสี่สิบ รูปร่างขาวหน้าตาดีนั่งรถเมล์ผ่านมา เมื่อรถเมล์มาถึงวัดหลังวัดก็ลงลงแล้วก็เดินเข้ามาความจริงคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย มาท่านหน้าตาท่านดีอัธยาศัยก็ดีมากเป็นคนนิ่มนวลน่ารัก พูดจาก็ดีคุยไปคุยมาผมก็สงสัยนะท่าน ว่าท่านผู้นี้เป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อน แล้วมาก็ไม่แสดงว่าจะมีธุระอะไรสักอย่างมาคุยเฉยๆ ก็เลยสงสัยว่าคนนี้จะมีความรู้สึก มีความสามารถแร่ยูเรเนียมไหม ก็ถามท่านถ้าว่าท่านเคยศึกษา เรื่องนำแร่ยูเรเนียมขึ้นมาจากพื้นดินไหม พอพูดเรื่องแร่แต่บอกโอ้หลวงพ่อครับผมเรียนเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศ แร่ทุกประเภทผมมีความเข้าใจเพราะศึกษาเรื่องแร่ สำหรับแร่ยูเรเนียมนี้เอาขึ้นมาได้แน่ครับ เอาขึ้นมาได้แน่แล้วมีประโยชน์ผมสามารถขึ้นมาได้ เพราะว่าผมเรียนแล้วก็ฝึกเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศ รวมความท่านทั้งเรียนท่านทั้งฝึกท่านมีความมั่นใจ แต่ท่านบอกว่าถ้าจะนำขึ้นมาต้องเพิ่มค่ากระแสไฟฟ้ากำลังไฟฟ้ามากกว่านี้ครับ เพราะกำลังไฟฟ้าเท่านี้ไม่พอใช้ ต้องใช้กระแสไฟฟ้ายิงเป็นจังหวะจังหวะให้รังสีมาห่อตัว ผมก็ขอพูดทิ้งไว้ตรงนี้ เป็นนั้นว่าก็ปลื้มใจว่าเอ๊ะประเทศเราคนที่มีความสามารถยังมีอยู่ ฉะนั้นในเมื่อโอกาสดี จังหวะถึงการเวลาเข้ามาถึง แร่ยูเรเนียมคนทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาก หลังจากนั้นต่อมาถอยหลังจากนี้จากพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดไปประมาณ สองสาม ปี ผมก็จำไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยสบายร่างกายมันก็ทรุดโทรมป่วยๆนั่งรับแขกบัดนั้นเป็นการบังเอิญ ญาติโยมพุทธบริษัทไม่ค่อยจะมีใครมา มีญาติโยมผู้ใหญ่คือผู้เฒ่ามาสามสี่คนแล้วก็เดินทางกลับ แต่ว่าท่านผู้เฒ่าสามสี่คนจะกลับก็มีเด็กสาวๆเธอหน้าตายังสาวแต่งงานแล้วยังก็ไม่ทราบ เธอบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาจุฬาลงกรณ์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่หรือไม่ใช่ เป็นคำบอกเล่าของเธอ เรื่องคนนี้ผมขี้เกียจสงสัยเธอว่ายังไงก็ว่าตามนั้น เธอมาถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะ พูดเก่งน่ารัก ในประเทศไทยมีแร่ยูเรเนียมไหม ก็บอกเธอว่าฉันไม่ได้สำรวจละเอียด แค่กระทบใจเท่านั้นทราบว่าแหล่งใหญ่ๆของเรามีมีสิบหกแห่ง และก็เป็นแร่ยูเรเนียมที่มีคุณภาพสูงกว่าต่างประเทศเขา แล้วเธอก็ถามต่อไป ว่าที่หลังจังหวัดอุทัยนี่มีไหมหลวงพ่อ ตอนนี้ผมก็เล่นเพลงเดา ผมก็ถามว่าหนู คณะของหนูห้าหกคนเนี่ยไปพบมาแล้วใช่ไหม ที่หลังจังหวัดอุทัย พวกเธอก็พากันหัวเราะบอกใช่เจ้าค่ะ ถามว่าหลวงพ่อทำไมจึงรู้ก็เลยบอกหลวงพ่อก็เลยคนแก่ก็เดาๆถ้าเธอปรารภที่ไหนแสดงว่าเธอไปมาแล้วจากที่นั่น แกบอกก็บอกไปมาแล้ว ก็เลยยอมรับแกว่าในป่าหลังจังหวัดอุทัยออกไปนี่มันหมายถึงว่าถึงแม่น้ำเมยกันเลยนะ พุ่งตรงออกไปนี่ หรืออาจจะใกล้เมืองกาญก็ได้ มียูเรเนียมขนาดหนักเป็นปริมาณสูงกว่าที่อื่นและเกรดดีมาก ก็รวมความว่าผมพูดเรื่องนี้นะไอ้นี่มันเป็นความบ้าส่วนหนึ่งที่บ้าลับๆ ไม่มีใครเขาว่าบ้ามากๆมันก็บ้าน้ำมัน เพราะบ้าน้ำมันนี่ผม ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ลงเป็นหนังสือ เลยบ้ายาวไปหน่อย <coughs> บ้าไกลบ้ายาวบ้าไปมีปริมาณสูง แต่ก็ไม่เป็นไร พอพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ผมก็เลิกบ้า หยุดการบ้า แต่ผมก็มาบ้ากับตุ้มกระติ๋มกระตุ้มกระติ๋มเรื่องแร่ยูเรเนียม และต่อมาก็เรื่องทอง ที่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆอย่างอื่นผมไม่มีความรู้กับเขาพวกแร่ต่างๆมันมีค่ายังไงผมไม่รู้ ถ้าให้ผมไปขุดแร่ผมก็เสียแรงเปล่าทั้งนี้เพราะอะไรผมไม่รู้ค่าของแร่ มันเหมือนกับไก่ไม่รู้ค่าของเพชรและพลอย เห็นก็เป็นหินธรรมดา แต่สิ่งที่ผมสนใจมากก็คือทองคำธรรมชาติ หรือทองคำที่เขาถลุงหลอมแล้ว แต่ว่าทำเป็นสร้อยหรือไม่ทำก็ตาม ว่าในพื้นพิภพภายใต้แผ่นดินของเมืองไทยเนี่ยมีไหม ในเมื่อความสงสัยเกิดขึ้น อารมณ์ดวงหนึ่งก็เกิดขึ้นว่าจะยุ่งทำไมนะ ทำไมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโลก เมื่อเราถ้าติดอยู่ในภาวะของโลกเราก็ไม่สิ้นทุกข์ ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เราควรจะวางอารมณ์เสีย ไม่ควรจะยุ่ง รู้ไปก็ไม่เป็นเรื่อง แต่ต่อมาอารมณ์หนึ่งมันก็เกิด อารมณ์หนึ่งมีความรู้สึกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามตามคติของโบราณ รู้ไว้จะเป็นอะไรไปจะได้ทราบ ว่าทองคำธรรมชาติมันก็เป็นโลหะประเภทหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วถ้าคนไม่นิยมมันก็ไม่มีค่าอะไร เป็นโลหะประเภทสีเหลืองๆแต่ความจริงสิ่งที่เป็นโลหะสีเหลืองไม่ทนไม่ใช่ทองคำก็เยอะไป เวลานี้เขาก็ทำกันได้สีสวยกว่าทองคำ แต่ว่าคนไปยอมรับว่าทองคำมีค่าสูง ฉะนั้นทองคำจึงมีความสำคัญสำหรับโลกอยู่มากทุกประเทศถือทองคำเป็นสำคัญ จะซื้อข้าวซื้อของกันก็ถือว่าต้องทองคำเข้าไปแลกเปลี่ยน ก็เป็นนั้นว่าไอ้จิตตัวนั้นมันก็บอกมีความรู้สึกว่าควรจะรู้ แต่ผมก็เก็บ อีกดวงหนึ่งก็บอกอย่ายุ่งเลยเนี่ยอารมณ์ของคนไม่เสมอกันนะคุณนะ บรรดาท่านที่รับฟังและญาติโยมพุทธบริษัทฟังดูอารมณ์ให้ดี อารมณ์ดวงหนึ่งก็คืออารมณ์หนึ่งมันต้องการจะรู้ <coughs> ไอ้ต้องการรู้ขึ้นมาแล้วความโลภมันจะมีไหม แต่ว่าผมขอยืนยัน ความโลภอย่างอื่นอาจจะมี มีหรือไม่มีก็ไม่ทราบ แต่ว่าความโลภเรื่องขุดทองคำไม่มีแน่ ผมจะเล่าเรื่องราวขุดทองคำของพระท่านหนึ่งก็ยาวเหยียดเกินไป ขอเล่าเรื่องนี้ไปก่อนทีหลังท่านนึกได้ก็คุย เป็นอันว่าวันนั้นก็ตัดอารมณ์ต่อมา หลังจากนั้นแล้วไม่นาน มันเป็นเวลาการประมาณเดือนเจ็ด เขาเรียกก็เดือนเจ็ดก็แล้วกันไอ้เดือนพฤษภามิถุนาไม่ต้องพูดกันนะ เอาเดือนแท้ๆเดือนไทยแท้ๆคือเดือนเจ็ด ก็มีภารกิจไปดำเนินสะดวก คือไปบ้านคุณเฉลิมคงทองเธอคุณนิมนต์ประจำปี แต่ว่าเวลานี้ไม่ได้ไปมาสองสามปีแล้วไม่ไหวจริงๆ อยู่ที่วัดนี่แค่ลงสอนกรรมฐานยังไม่ไหว ถ้าเดินทางไกลขนาดนั้นก็จะแย่ใหญ่ ก็ต้องงด ไปบ้านคุณเฉลิมคงทองแล้วก็เลยไปจังหวัดชุมพร ไปที่อำเภอท่าแซะ น่าโกเยอะเขาเรียกอำเภอท่าแซะนะ แล้วไปหมู่บ้านใกล้ๆซึ่งหมู่บ้านไม่โต ตัวบ้านคันก็ไม่โต ไปที่นั่นเขาก็มีการ เรียกว่ามีการไหว้ประจำปีทำบุญประจำปีกัน นั่นประเพณีการทำบุญประจำปีเพื่อความอยู่เป็นสุขก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เทวดาไหว้พระเป็นของธรรมดาของคน แต่ว่าคนจะคิดว่าไหว้เทวดาเป็นของไม่ดีเป็นเรื่องของท่าน แต่ว่าจงอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ในอนุสติสิบประการในพระกรรมฐาน มีเทวตานุสติการนึกถึงความดีของเทวดาไว้ด้วย ฉะนั้นผมจะเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาทำไม่ผิด เวลาที่เขาบูชากันเขาก็นิมนต์ผมไปมั่ง ผมก็ไปในเมื่อเขานิมนต์ไปมันก็ไม่เสียหายอะไร เขานั่งก่อนที่เขาจะไหว้ศาลเขาจะไหว้เทวดาเขาก็ไหว้พระก่อน ผมก็นึกในใจว่าผมเป็นพระดีพอที่เขาจะไหว้แล้วดีอย่างก็ไม่ทราบ เพราะผมเองไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นคนดี ขณะที่เขาไหว้เขาบูชาเขาสวดกันมันก็ใช้เวลา ในเวลาที่ต้องใช้เวลาเช่นนานอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าพิธีกรรมเขาจะเสร็จ ผมก็ไม่มีเวลาจะคุยกับใครเขาวุ่นวายกันอยู่ก็นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเวลานั้นมีความรู้สึก ว่ามีเทวดาสี่องค์ เรื่องเทวดาเนี่ยผมเชื่อ สี่องค์ท่านประกาศตัวท่านท่านบอกองค์นี้คือท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้ท้าวทศรถองค์นี้ท้าววิรุฬหกองค์นี้ท้าววิรุฬปักษ์เป็นท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านมาท่านก็ถามบอกว่า พระคุณเจ้าสงสัยเรื่องปลาทะเลซับใช่ไหม เรื่องปลาในทะเลซับมันเป็นอย่างนี้มันมีหนองอยู่หนองหนองใหญ่ มีน้ำตลอดเวลามีปลาชุมมากเป็นที่หากินของชาวบ้านเลี้ยงชาวบ้านได้ดี แต่ว่าปลาที่ตั้งใจเลี้ยงไม่ตั้งใจเลี้ยงผมก็ไม่ทราบ แต่ว่าชาวบ้านก็ไปจับไปกินต่างคนก็จับกันมาแค่พอกินไม่ซื้อไม่ขาย วันหนึ่งท่านผู้มีสตังค์ ไปทำไร่ไปทำสวนทุเรียนที่นั่น ท่านก็หวังความร่ำรวยจากหนองใหญ่ที่มีปลามากปลาชุมเหลือเกินผมเดินผ่านไปเห็น แต่ว่าพอเอาเครื่องสูบสูบน้ำก็จะเสร็จหลายเครื่อง กว่าน้ำจะแห้งก็จะเวลาก็ยังใกล้ค่ำค่ำแล้ว ไม่ใช่ใกล้ค่ำเป็นใกล้ค่ำเลย ต่างคนต่างเห็นปลามากมายคิดว่าวันพรุ่งนี้เถอะทุกคนตั้งแคมป์ล้อมมาใครมาเอาไม่ได้แน่ เรามาแต่ว่าพอตอนเช้าปลากฏปลาหายหมดเหลือปลาอยู่สามตัว นอกนั้นไม่รู้ไปไหน แล้วก็มีนายบุญสมเจ้าของบ้าน เคยไปที่ท่าไปที่ถ้ำปลาถ้ำปลาเขาเล็กๆต่ำๆเป็นถ้ำลงไปที่บอกมันมีมีโพรงลงไป เคยไม่พระองค์ต่อไปเห็นน้ำน้ำกว้างขวางมากไปรู้ไปถึงไหนเธอเคยทำแพหยวกกล้วย ลอยไปไม่รู้ว่าที่สุดไปที่ไหน กว้างขวางมากนี่พอเธอไล่ฟังผมก็สงสัยตรงนี้ ว่าไอ้ทะเลน้ำจืดอยู่ที่ใกล้ทะเลน้ำเค็ม แล้วก็บริเวณนั้นมีปลามากเธอบอกปลามากมายเหลือเกิน ปลามาจากไหนอยู่ได้ยังไงอันนี้แปลกใจใต้ดิน เรื่องนี้สงสัยท่านธรรมราชท่านหนึ่งที่ท่านให้นามว่าท้าวเวสสุวรรณ ว่าพระคุณเจ้าสงสัยทะเลซับใช่ไหมผมจะพาไปดู รวมความแล้วท่านก็พาไปดูตามความรู้สึกว่าตามความรู้สึกมันฝัน ว่าท่านไปไหนก็ไปด้วยกันลงไปดูโอ้ทะเลซับเขาเรียกทะเลถูก แต่ว่าความจริงที่เขาเรียกทะเลซับมันเป็นหนองน้ำใหญ่แต่ไม่ใหญ่เท่าปริมาณของน้ำน้ำจริงๆภายในนั้น มันกว้างขวางมากมายบ้างปลาตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดหนัก ใหญ่ขนาดโลมานี่ก็มีเยอะ ผมไปพบปลาหมอตัวหนึ่งปลาหมอแล้วเนี่ยปลาหมอตานาแล้วเนี่ย โอ้โห ใหญ่เหลือเกิน ถ้าจะเทียบกับเรือพายกับเรือหมูขนาดใหญ่ แล้วถ้าว่าชี้ดูฝูงปลาหมอก็มากปลาตะระมากปลาช่อนปลาสะโดก็เยอะแยะปลาเข้า โอ้มันใหญ่ใหญ่จริงๆยังนึกในใจว่าปลาพวกนี้ต้องมีอายุเป็นเป็นสิบหรือเป็นร้อยปี ก็ยังนึกดีใจว่าเธออยู่สถานที่นี้ปลอดภัยเธอมาก เมื่อผ่านจากที่นั้นไปแล้ว ท่านก็พาเรื่อยไปขึ้นจากทะเล ทะเลใต้ดิน ขึ้นไปช่วงในระหว่างภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมันยาวเหยียดอยู่เหนือพื้นที่ที่พัก เป็นภูเขายาวมากข้างในเป็นถ้ำใหญ่ยาวเหลือเกิน แล้วในนั้นเป็นทองแท่งทองแท่งในความกว้างของความหนาเนี่ย ของแต่ละแท่งประมาณหนึ่งฟุต ยาวจริงๆประมาณสามฟุตแต่ละแท่ง แล้วกว้างจริงๆก็ประมาณฟุตเศษๆวางเรียงเป็นตับเป็นกำแพงสูงเหนือหัวผู้เป็นไหนๆความสูงจริงๆประมาณสิบเมตรวางเรียงกันจริงนับเป็นแถวได้สิบแถว ได้ยาวยาวเกินแถวนะยาวเกินครึ่งกิโลเมตร เป็นทองแท่งมหาศาลผมก็ตกใจเอ๊ะท่านถามทองอะไร พอถามท้าวเวสท่านเวสสุวรรณว่าทองอะไรมาอยู่ที่นี่จะใครนำมาเก็บ ท่านท้าวเวสสุวรรณไม่ทันจะตอบก็มีเทวดาสององค์เป็นเจ้าหน้าที่รักษา เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชแต่งตัวสีแดงประดับเพชร มาถึงท่านก็ยกมือไหว้ท้าวเวสสุวรรณท่านบอกท่านขอรับ ทองนี่เป็นทองสำหรับพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าใครเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมาต้องขนไปให้เขา ถ้าใครจะนำไปนะนำไปไม่ได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณท่านก็บอกว่าฉันพาพระท่านมาดูฉันไม่ได้มาเอาล็อกมาขนทองของเธอ เทวดาทั้งสองคนยกมือไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลีกไป ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันครับในเมื่อเจ้าของก็หวง ผมพาพระคุณเจ้ามาชมว่าไอ้ทรัพย์ใต้ดินมันมีมากมากกว่านี้เยอะ เราก็ไปที่อื่นดีกว่า เขาหวงแล้วก็ไป ท่านก็พาไปความรู้สึกว่ามันไปใต้ดิน ไปเจอทางอีกแหล่งหนึ่งโอ้โหคราวนี้ไม่ค่อยไกล ขึ้นมาทางเหนือจากบ้านนั้นตามถนน สายชุมพรประจวบ ถ้าเดินทางขึ้นมาประมาณสามสิบกิโลเศษ แล้วก็จะมีทางเดินออกไปถ้าเดินผิวดิน ออกไปจากถนนเส้นนั้นห่างประมาณแปดกิโล ไปเจอแหล่งทองธรรมชาติมหาศาลเลยโอ้โหไปกว้างใหญ่ไพศาลมาก ปริมาณเนื้อที่ที่ทองธรรมชาติกองอยู่นั้นมันดูแล้วร้อยไร่เศษเกิดจะถึงสองร้อยไร่ และกองอยู่หนาเป็นเม็ดทรายธรรมชาติจริงๆสวยสุขอาราม แต่บรรดาท่านทั้งหลาย จะพูดอะไรก็ไม่ได้ในเมื่อสัญญาณบอกเวลาปรากฏหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อน เรื่องทองเรื่องเธอนี้ไว้ฟังกันในคัดเศษหน้าต่อไป สำหรับเวลานี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี